พอมันไอ้ขึ้น พี สี่สิบสามน่ะคือ submerse พัง โอเคทีนี้ก็
หมดหมดเขามาไขในนี่เลย
เปลี่ยนก็อันนั้นดู ก็ดีช่างอยู่เนาะวันนี้เนาะ
ก็มีอะไรจะให้
ใช่ไหนๆช่างมาแล้ว
ดูแลก็บอกเลย <laughs> เต็มเลย
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติของสมาคมคนพิการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งที่แปลงนี้ บริจาคโดยคุณแม่เอี่ยมหวังประสบกลาง ครับ ที่แปลงนี้นะครับก็จะทำการเกษตรนะครับแต่ว่า บังเอิญ ปั๊ม submerse เสียนะครับก็เลย พาช่างผู้ชำนาญการมา ตรวจ เช็คดูนะครับจะได้นำไปซ่อมให้ใช้การได้ต่อไป ตอนนี้ก็ให้ช่างมาดูปั๊มนะครับ ว่า มีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ชุดสูบน้ำตรงนี้จะสูบน้ำลงบ่อนี่ครับ ทุกทุกวัน น้ำจะเต็มบ่ออยู่ตลอด แต่ว่า ระยะไม่นานมานี้ ปั๊มไม่ทำงานก็เลยให้ช่างที่ชำนาญการทางด้านนี้ มาตรวจสอบดู
แต่มันเกี่ยวกับปั๊ม มันเป็นที่เป็นที่สวนนี่ มีคนดูแล เป็นไงล่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาลอกเลียนแบบวิธีการซ่อมปั๊ม submerse <laughs> จะมาลักลอบ ก๊อปปี้เอาวิชาเขาครับ <laughs>
มันจะขาดเลยเด้เนี่ย เชือกจะขาด
หมดอายุ
ใช่
ต้องเปลี่ยนแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อน
มีอะไรให้ช่วยบอกมา
อ้าวก็แค่นี้แหละ เพราะว่า อันนี้นะมันขาดแน่แหละ
โอ้โห
วางเชือกที่ขาด
กุญแจเขาไม่ได้เอามา
กุญแจไหนครับ
กุญแจตู้เนี่ยต้องเปิดไหม
เปิดแล้ว
ผมเปิดได้เลย
อ๋อนู่นไปจับมันนู่นดีกว่าครับ
ทำไหน
จับไอ้เนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วงดอกผมคนเดียวไหวอยู่
แรงเนาะ
ดึงออกเลยจ้ะมันมันต้องเสียแล้วจ้ะ
อืมอ่ะวาง วางเลย
อ๋อมีวิธีการนี่
เอา
เนี่ย เป็นช่างมืออาชีพ วิธีการซ่อม
อาชีพเขาเลย
ช่างใหญ่เลยวิธีการซ่อม submerse จากช่างมืออาชีพ อ๋อ
แนวกันไกลผมหน่อย
เวลาเอามาเราต้องถอดทีละท่อนแล้วค่อยดึงขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่สิ
อ๋อนี่วิธีการ
คนเก่ามันทำแบบนั้นแหละ
วิธีการถอด ท่อ พี วี ซี จาก submerse ดึงใช่ไหมครับอ่าท่อนต่อไป ปึ๊บอ๊บ นี่ครับ ดูความลึก อ๋อแล้วก็เสียบปั๊บอ๋อนี่คือสูตรเลย
เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาพอดีพอดีเลยแสดงมันรู้เลยมันรู้งานนะ
อ๋อ
ทางเนาะ
เป็นช่างขนาดนี้แล้วไม่รู้งานก็
นี่ไงจะบริจาคที่ให้พระเทพรัตนสุดาแปลงนี้บอกคุยกับท่านนะเนี่ย
อ๋อ
เลยว่าจะซื้อของของมณีรัตน์ที่ที่ซื้อไว้ที่นั่นน่ะจะซื้อคืนให้แล้ว
อ๋อ
หมุนไหนซ้ายหรือขวา
ก็ให้คนนี้ ให้
อ๋อ
ให้ฟรีเลยแม่ไม่เอาแต่จะซื้อให้
อ๋อ
มันจะได้ดูแลกันได้ไง
ดึง ดึงเลยดึงเลย อ๋อ
น้ำก็ยังมีอยู่ทำไมมัน
มีครับแต่ว่าสมมติมันพังครับ
อันใช่ใช่ ห้าสิบเมตรน่ะเท่าไหร่
โอ้นี่มันห้าสิบเมตรมันก็
ท่อนละหกเมตรใช่ไหม
ไอ้สี่
ท่อนละหก
สี่ สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่ ก็สี่สิบ
แล้วแล้วถ้าเชือกขาดแล้วจะทำไง
เออนี่เนี่ยข้างข้างบนเชือกมันก่อนมันขาดนะฉบุนไม่นั่นน่ะเชือกขาดนะข้างบนอ่ะ
ของผม
เนี่ย
เออมันมันพูดละ
ขาดแต่ว่าก็
มีวิธีมีวิธีขึ้นใช่ไหม
แต่แต่
นี่เอาหมุน
ใช่
นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปถามเดี๋ยวจะ
หมุนเกียร์ซ้าย
ไปดูเอกสมมติแล้วก็ มาเปลี่ยนสมมติอันนั้นดู พอดีช่างอยู่เนาะวันนี้เนาะ
ก็มีอะไรจะให้
ใช่ไหนๆช่างมาแล้ว
ดูแลก็บอกเลยว้า เต็มเลย ว้า เต็มเลย ความลึกของ
นั่นนะดึงขึ้นมา
บ่อน้ำบาดาลนี้นะครับ
ไม่เสียอันนี้
คุณแม่เอี่ยมบอกว่าลึกห้าสิบเมตรนะครับ
แต่ว่าลงไปประมาณสิบท่อน
ตัวนี้ที่ท่อนตัวทับพอแล้ว
สี่สิบเมตร ใช่ นั่นเลย
ครับนี่ก็คือวิธีการ ตรวจ เช็ค
แล้วมันไอ้เพราะว่าเขาไม่ได้
ปั๊ม submerse นะครับ
ไอ้เจาะรูไอ้
ดึงเอา ปั๊มขึ้นมา ความยาว <laughs> ทีละท่อนของ ท่อ พี วี ซี นะครับ ถามช่าง กะคร่าวๆว่าน่าจะอยู่ประมาณสักห้าท่อน คอยดูซิว่าจะห้าท่อนจริงหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ช่างคนที่มาติดตั้ง
หกท่อน
เอาสุดแล้ว
ห้าถึงหกท่อนน่าจะประมาณนั้น
ยังยังไม่สุด
ตอนที่ปั๊มยังปกติดีอยู่เห็นน้ำไหลออกพุ่งพุ่งพุ่ง <laughs> นึกว่ามันหมูหมูที่ไหนได้พอดูแล้วโอ้โห ลึกนะครับ
อ่าจับนี่ไว้กดนี่ไว้
ถ้าเปรียบเทียบนู่นนะต้นยูคาน่ะลึกกว่าต้นยูคาเราเอาต้นยูคาอย่างลงไปนี่มิดเลยนะครับไม่ถึงนะ <laughs> กว่าจะได้น้ำ ครับถอดออกทีละท่อนทีละท่อน นี่คือวิทยาการในการนำน้ำที่อยู่ใต้ดินนะครับมาใช้งาน มันสมองของ มนุษย์นะครับ
โดยมากถ้า
สมัยนี้ก็มีอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกหลายอย่าง ถ้าเป็น ในอดีตนะครับ ที่ไม่มีเครื่องเจาะ ถ้าใช้คนขุดเนี่ย <laughs> ลึกห้าสิบเมตรเนี่ยก็คงจะไม่ไหวนะครับ
งานผมนะเจอ
นี่นี่น่าจะยัง ไม่หมดนะครับนี่
งานหลักของผม
เหลืออีกท่อนหนึ่งนี่ สองสี่ห้าท่อนอันนี้ท่อนที่หกครับนี่
อันนี้คือ submerse
มาแล้วเนี่ยท่อนที่หกท่อนสุดท้ายอ่ะไปดูหน้าตา submerse กันครับมันเป็นยังไงที่เขาเรียก submerse หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองที่ทำให้น้ำออกพุ่งกระฉูดไหลวันแล้ววันเล่า ใช้งานทุกวันทุกวันอยู่กับไฟเอาไฟป้อนเข้าไปทุกวันไฟลนมันทุกวันครับมันก็จะอยู่ได้ยังไงเนาะมันก็มีชำรุดเหมือนคน
เหมือนกับคนอายุมากแล้วนี่
ทำงานไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเหมือนเครื่องยนต์นี่แหละ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
ประมาณสองปี
ประมาณนี้เนาะเต็มที่ไม่เกินสองสามปีนี่ประมาณสามปี
ครับ ครับ ก็นี่ตั้งแต่หกสองมันก็
กี่ปีแม่
เกือบ
จ้ะ หกสองไง
หกสอง
หกสองก็ประมาณเกือบสี่ปี
สี่ปี
สามหกสี่หกห้าหกหกเนี่ย
เดี๋ยว
ยังยังยัง
ตัวไอ้ที่ว่าเกาะ
กระทง
เกาะเชือกอยู่อะ
อ๋อคือตัวนี้
ครับ
เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ด้วย
ก็ทีนี้เราไม่ต้องใส่เรา
ได้เงินไอ้ธกสยัง
เอาเชือกมัดเลย
มัดนี่เลย
ใช่ ขึ้น พี สี่สิบสามน่ะคือ submerse พัง
แต่มันยังไม่มีแผง
โอเคทีนี้ก็
หมดหมดเขามาไข่แน่ๆเลย <laughs> ครับหลังจากที่ ได้มา ปลูกมันเทศเมื่อ หลายเดือนก่อนนะครับ ตอนนั้นก็ที่ยังโล่งๆครับปรับที่พื้นที่ ใหม่ๆที่ยังดูสะอาด แล้วก็ ทำคลองไส้ไก่ใหม่ๆตอนนั้นทำคลิปเอาไว้อยู่ ตอนนี้ก็ผ่านมาหลายเดือนสิ้นฤดูฝนนะครับเนื่องจากว่าปั๊ม submerse นะครับเสีย ก็เลย ปั๊มน้ำใส่คลองไม่ได้ น้ำในคลองนี้ก็แห้งนะครับปลาที่ได้ปล่อยไว้ก็ <laughs> น่าจะ มีนก มาจับกินกันไป น่าจะเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ยนี่คือต้นผงชูรสนะครับ ที่ได้นำมาปลูกเอาไว้เมื่อหลายเดือนก่อน น้ำในคลองไส้ไก่ก็แห้งขอดนะครับนี่ครับ เพราะว่า ปั๊มเสียนะครับก็เลยไม่ได้สูบน้ำใส่ต่อเนื่องก็มี รอยนกนะครับมาหากินปลาเยอะแยะเลยนะตามริมฝั่งนะครับ